สวัสดีเจ้า
ดีค่ะ
ปี้จื่อหยังเจ้า
สุบรรณสาสุนันท์เจ้า
อยู่บ้านไหนเจ้า
อยู่บ้านผากันทอง
ก่อนหน้านี้ตี่จะได้มากินยากำลังช่างสารและวรรณภาเนี่ย คุณหมอบอกว่ามีปัญหาสุขภาพหยังพ่องเจ้า
แล้วเป็นมือชาเน็ตชาแล้วก็แข้งขาก็ปวดเส้นเอ็นนี่ตึงเจ้า ลุกก็บ่ได้เมื่อเจ้าเมื่อคืนเนี่ย
อ่า
เวลาลุกตอนเจ้าต้องดึงข้างฝาลุกเอาเจ้า
อ๋อ เจ้า แล้วตอนนี้กินยากำลังช่างสารและวรรณภาไปกี่วันแล้วเจ้า
เดี๋ยวนี้ก็จะกินมาตั้งแต่ ก็จะหมดชุดเนี่ยเจ้าแล้วๆสิบกว่าวันแล้วก็เช้าได้
สิบกว่าวันนะเจ้าเนาะ แล้วอาการที่ว่า เอ่อ ที่มีอยู่นี่เป็นไดของเจ้า
เดี๋ยวนี้สบายเนี่ยสบายตัวแล้วเจ้า แขนขาก็บ่มือบ่ตาละนิ้วล็อกนี่หายหมดละตอนนี้กำนิ้วบ่ได้เลย
เจ้า หายหมดแล้ว เจ้า
แฟนก็เป็น
แล้วก็ เอ่อ แฟนก็เป็นเนาะ แฟนเป็นหยังฮู้เจ้า
เขาแล้ว แล้วแฟนนี่ลุกบ่ได้เลยเจ้าหน้านี่เหลือง ลุกจะกินลูกมันกินข้าวแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนหน้าตานี่มีเหลือกมีฝ้าเลยอะ
หมอบอกว่าเป็นหยังฮู้เจ้าแฟน
แฟนแต่ก็เป็นเบาหวานความดันเลยเจ้าแล้วก็แข้งขาอ่อนแรงเนี่ย
อ๋อ กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะเจ้าเนาะ
อ่อนเนื้ออ่อนแรง
เจ้า ก็กินไปประมาณ สิบกว่าวันเนี่ยเจ้าเนาะ
เจ้ากินเต้าเดียวกันกินพร้อมกันเลย
เจ้า แล้วตอนนี้อ่าอาการของแฟนเป็นไดของเจ้า
เดี๋ยวนี้ดีแล้วเจ้าลุกไปไหนมาไหนได้สบายละ
อ๋อ เจ้า แล้วก็อ๋อมีปัญหาอย่างอื่นแหมก็เจ้าปีสำหรับปี
แล้วปีนี้ก็ ส่วนตัวในตัวในร่างกายของยิงเขาเนี่ยแล้วเจ้าก็มีหลายอย่างเนาะ
เจ้า เจ้า
มันที่สะดวงก็มีเป็นที่สะดวงก็เป็น
อืม เจ้า แล้วตอนนี้โอเคขึ้นก็เจ้าระบบขับถ่ายโอเคขึ้นก็เจ้า
เจ้าระบบขับถ่ายนี่ดีขึ้นมาจากนักเจ้ายังดีใจเลยอู้กันก็แฟนสองคนว่าเออเฮาปะยาตัวนี้เฮาได้เป็นคนใหม่แล้วตั้งผัวตั้งเมียตอนแรกนอนอยู่ด้วยกันนั่งเฝ้ากันนี่ออมกันเนี่ย
เจ้า เจ้า เจ้า
<laughs> โอ้โหจะแยกจะได้เจ้า
เจ้าเนาะ เจ้า อันนั้นก็ขอแสดงความยินดีตัวนะเจ้าเนาะ
เจ้า
ก็ขอให้ปีหายไวๆแล้วก็กินดีอย่างใดก็บอกต่อตัวนะเจ้า
เจ้า
สวัสดีเจ้า
เจ้าเจ้า